มาไขข้อข้องใจกันหน่อยดีกว่านะคะ กับบทสัมภาษณ์ของริชาร์ดอาร์โนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยเมสันกรีนวูดออกไป แล้วทำไมถึงเรียกอันโตนี่กลับมาเพราะอะไร รวมถึงความคืบหน้าการเทคโอเวอร์สโมสร ตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมมันถึงได้ช้าไม่ทันใจเอาเสียเลย คลิปนี้มีคำตอบจากบทสัมภาษณ์ของริชาร์ดอาร์โน แล้วก็จะมีเรื่องราวของบรูโน่นะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่กลายเป็นทีมแรกที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้ แล้วก็รวมถึงการประชุมลับของทีมแพทย์ปีศาจแดงเกิดขึ้นด้วยนะคะเมื่อคืน เพื่อหาสาเหตุว่าเพราะอะไร ทำไมนักเตะเนี่ยมันถึงได้เจ็บออดๆแอดๆมากผิดปกติในซีซั่นนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแปลกเลยนะสำหรับแอดมินเสียงแจ๋นๆแล้วก็เด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมได้ยินเสียงแอดมินก็จะต้องมาพร้อมกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่สดใสที่ทุกคนเนี่ยน่าจะกำลังเที่ยวกันอยู่นะคะ ยังไงใครไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยก็แล้วกันนะ เพราะแอดมินเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยทำงานเหมือนเดิม แล้วใครที่เข้ามาฟังคลิปแอดมินเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์หนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ และถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารประจำวันในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ เฟร์นันเดสก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ พอเมื่อคืนนี้บรูโน่ก็ออกมาระบุเอาไว้ว่าค่อนข้างเสียดายนะคะที่ทีมเนี่ยเสียประตู แต่ก็โอเคอย่างน้อยๆก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็สำหรับทีมชาติโปรตุเกสเมื่อคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงทำการแข่งขันด้วยนะคะ ก็คือพบกับทีมชาติสโลวาเกียนะ แล้วก็เอาชนะมาได้ที่ สาม ประตูต่อ สอง นะคะ ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นทีมแรกของกลุ่ม J ด้วยสถิติชนะ เจ็ด เกมรวด โดยหลังจบเกมค่ะ บรูโน่ เฟร์นันเดส ที่เกมนี้เนี่ยแกก็ทำสองแอสซิสต์ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าโอเคที่ทีมเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย แต่ก็เสียดายที่ทีมเนี่ยดันเสียประตูถึงสองประตูนะคะ โดยบรูโน่เขาก็พูดประมาณว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้องการเสียประตูนะ แต่โชคร้ายที่พวกเราก็ต้องมาเสียประตู เพราะในช่วงครึ่งหลังเราจัดการกับฟุตบอลได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พวกเราปล่อยให้พวกเขามีพื้นที่มากเกินไป สโลวาเกียเนี่ยพวกเขาก็เป็นทีมที่ดีช่วงชิงจังหวะได้ เราต้องยกความดีความชอบให้กับพวกเขาด้วย ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของทีมชาติโปรตุเกสก็ลุล่วงไปแล้ว เราผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ การผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายยูโรมันเป็นเรื่องที่ทำให้งานของเรานั้นบรรลุผล ซึ่งมันโอเค บรูโน่ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจกับบรูโน่และก็ดาโลด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แล้วนะคะ ก็จะไปเจอกับบอสเนียในช่วงดึกๆของวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวภายในสโมสรเกี่ยวกับเรื่องของหมอหมอหน่อยดีกว่านะคะ เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าปีศาจแดงได้ทำการตรวจเข้มเกี่ยวกับการรักษาตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะว่าเพราะอะไรทำไมช่วงนี้เนี่ยมันมีนักเตะบาดเจ็บมากผิดปกติ ก็สำหรับปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ก็ผ่านไป แปด เกมแล้วนะ แต่ก็มีนักเตะบาดเจ็บประมาณ สิบหก คนเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเยอะผิดปกติเกินไปหน่อยนะ จริงๆตั้งแต่ก่อนจะเริ่มฤดูกาลด้วยซ้ำ แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มันมีสื่ออย่าง Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการเรียกประชุมลับของทีมแพทย์สโมสรเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็พยายามหาสาเหตุว่าเพราะอะไรทำไมนักเตะมันถึงได้บาดเจ็บมากผิดปกติ มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อที่จะหาทางป้องกัน ไม่ให้ในหลังจากนี้เนี่ยมันมีใครต้องบาดเจ็บอะไรแบบนี้อีก โดยในก่อนหน้านี้ปีศาจแดงได้ดึงแกรี่โอดิคอร์จากอาร์เซนอล ก็ดึงเขาเข้ามาเป็นหัวหน้าฝ่ายเวชศาสตร์การกีฬา แต่เรื่องที่แปลกก็คือนักเตะเจ็บกันระนาวเลย ทางปีศาจแดงก็ไม่ได้โทษโอดิคอร์นี่หรอก เพราะเขานั้นเป็นคนที่มีประสบการณ์สูง แต่แค่อยากจะทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะ ที่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ถูกยกขึ้นมาพูดคุยกันภายในสโมสรนะ ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ แอดมินก็สงสัยเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าหากมีข้อสรุปกันได้เมื่อไหร่เนี่ย ยังไงก็ออกมาชี้แจงให้กับแฟนบอลได้ทราบกันด้วยก็แล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของริชาร์ดอาร์โนเกี่ยวกับสามประเด็นใหญ่ๆที่ทุกคนอยากรู้กันหน่อยดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการเทคโอเวอร์สโมสรในตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว หรือว่าจะเป็นเรื่องของเมสันกรีนวูดทำไมทีมถึงได้ปล่อยเขาไปให้ทีมอื่นใช้งาน รวมถึงเรื่องของอันโตนี่ด้วยว่าคดีมันยังคงคาราคาซังอยู่ ทำไมถึงเรียกเขากลับมา ก็เมื่อคืนค่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ดีๆเนี่ยริชาร์ดอาร์โนแกคิดยังไงนะ ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับหลายๆประเด็นที่ทางแฟนบอลอยากจะทราบกันนะคะ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นสามเรื่องอย่างที่แอดมินบอกไปเบื้องต้นนั่นแหละ โดยประเด็นแรกนะคะ เรื่องของเมสันกรีนวูดว่าทำไมทีมเนี่ยถึงได้ตัดสินใจปล่อยเขาออกไป ทั้งๆที่ก็สามารถดึงเขากลับเข้ามาได้ ประเด็นนี้ทางริชาร์ดอาร์โนเขาบอกว่าเมสันกรีนวูดผมแน่ใจว่าทุกคนยังสามารถชื่นชมเขาได้ แต่นี่เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากและซับซ้อนเป็นอย่างยิ่ง เราเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดเป็นเวลาหลายเดือน โดยพิจารณาจากหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่ หลักฐานที่นำเสนอต่อเรามีข้อเท็จจริงสำคัญที่ไม่เป็นที่ถูกเปิดเผย ผมเนี่ยตัดสินใจครั้งสุดท้ายในฐานะ ซี อี โอ ว่าอาชีพของเมสันกรีนวูดควรที่จะไปต่อที่อื่น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันเป็นการตัดสินใจของผมเอง แต่ผมเชื่อว่าเราได้ข้อสรุปที่ถูกต้องสำหรับทุกฝ่ายนั่นแหละ อย่างไรก็ตามผมรับรองได้เลยว่าการที่ผมตัดสินใจแบบนี้ เกิดจากการที่ผมรับฟังความคิดเห็นและคำวิจารณ์มาโดยตลอด เราเนี่ยได้นำบทเรียนบางอย่างเอามาประยุกต์เกี่ยวกับการจัดการ คดีของอันโตนี่ด้วยเช่นกัน ผมปรึกษาทีมผู้หญิงหรือว่าพนักงานหญิงของเรา เพื่อให้แน่ใจว่ามุมมองของพวกเธอเนี่ยมองเรื่องนี้แบบไหน และเราก็นำทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจของเรา ริชาร์ด อาร์โนก็พูดเรื่องของกรีนวูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ชัดเจนนะ สุดท้ายก็เป็นริชาร์ด อาร์โนนี่แหละ ที่ออกมายอมรับนะคะว่าเป็นการตัดสินใจของเขาเองที่ส่งกรีนวูดออกไปยืมตัวกับเกตาเฟ่นะคะ อันนี้ก็เคลียร์นะ มาต่อกันที่เรื่องของอันโตนี่กันต่อเลย ทางริชาร์ด อาร์โนเนี่ยทำไมถึงได้เรียกอันโตนี่กลับมา เขาบอกว่าเกี่ยวกับอันโตนี่เราได้ตัดสินใจแบบรวดเร็ว โดยเบื้องต้นเนี่ยเราให้เขาลางานก่อนเพื่อแก้ไขข้อกล่าวหา และเขาก็กลับมาที่ปีศาจแดงเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเพื่อเข้าพบตำรวจโดยสมัครใจ เช่นเดียวกับที่เขาเคยทำกับตำรวจที่บราซิล และตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยทางตำรวจยังไม่มีการตั้งข้อหาใดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นที่บราซิลหรือว่าที่อังกฤษ นั่นหมายความว่าอันโตนี่ยังคงมีสิทธิ์ที่จะเล่นฟุตบอลต่อ เราจึงตัดสินใจว่าแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง คือการอนุญาตเขากลับมาฝึกซ้อมและลงเล่นต่อไป ในขณะที่กำลังมีการสืบสวนของตำรวจ ซึ่งเราก็จะเก็บจุดยืนนี้เอาไว้ภายใต้การตรวจสอบ เพื่อรอความคืบหน้าในหลังจากนี้ อาโนก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ อ่า ก็ค่อนข้างเคลียร์นะคะ เรื่องของอันโตนี่แตกต่างจากกรีนวูดนะ กรีนวูดเนี่ยโดนตั้งข้อหาตั้งแต่แรกเลยนะคะ แต่อันโตนี่ณปัจจุบันนี้ยังไม่โดนตั้งข้อหาใดๆทั้งสิ้น เลยทำให้ทางสโมสรเนี่ยคิดว่าอันโตนี่เขาน่าจะยังคงมีสิทธิ์กลับมาเล่นฟุตบอลอยู่นะคะ อ่า อันนี้ก็เคลียร์นะสำหรับเรื่องราวของอันโตนี่ มาถึงประเด็นที่สามที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือการเทคโอเวอร์สโมสรนะคะ ทางริชาร์ด อาร์โนเขาบอกว่าผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทราบข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าของการเทคโอเวอร์ แต่สิ่งเดียวที่ผมพูดได้ในขณะนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงดำเนินต่อไป อย่างที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้แหละ การลงทุนในระดับนี้มันมีความซับซ้อนมากๆ ผมยังคงอยากจะสร้างความประทับใจให้กับทุกๆฝ่าย ความสำคัญของการมีส่วนร่วมของแฟนๆ ซึ่งถ้าหากมันมีข้อมูลอัปเดตอะไรที่เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาบอกทุกๆคนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกัน ทางริชาร์ด อาร์โนก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ อ่า ก็สำหรับการเทคโอเวอร์ ทางอาร์โนก็ยังคงออกมายืนยันนะคะว่ามันยังคงดำเนินต่อไปนะ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเอาไว้มากมายอะไรนะคะ สรุปก็คือค่อนข้างเคลียร์นะคะ กับทั้งประเด็นของกรีนวูดของอันโตนี่แล้วก็การเทคโอเวอร์สโมสรนะ โดยเฉพาะการเทคโอเวอร์เนี่ยมันก็น่าจะยังคงอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันนะคะ ส่วนตัวเต็งเนี่ยก็น่าจะยังคงเป็นทางเซอร์จิมแล้วก็ท่านชีคยาซิมอยู่นะคะ ยังไงก็เกาะติดสถานการณ์แล้วก็ติดตามเรื่องนี้กันต่อไปก็แล้วกันนะ แอดมินก็คิดว่ามันน่าจะยังไม่จบในเร็วๆนี้หรอก ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ